ขอพระเจ้าแห่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โปรดให้ตาแห่งใจของท่านสว่างขึ้น เพื่อจะรู้ว่าพระองค์ทรงเรียกท่านให้มีความหวังประการใด
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 พระเจ้าสถิตกับท่าน เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว เวลานั้น พระเยซูเจ้าได้เริ่มแจ้งแก่บรรดาศิษย์ว่า พระองค์จะต้องไปกรุงเยรูซาเล็มเพื่อรับการทรมานอย่างมาก จากบรรดาผู้อาวุโส บรรดาพระสงฆ์และบรรดาอาจารย์ทั้งหลาย พระองค์จะถูกประหารชีวิตแต่จะกลับคืนชีพในวันที่สาม เปโตรนำพระองค์แยกออกไป พูดทัดทานว่า ขอเถิดพระเจ้าข้า เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นกับพระองค์อย่างแน่นอน แต่พระองค์หันมาบอกเปโตรว่า เจ้าซาตาน ถอยไปข้างหลังเรา เจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรา เจ้าไม่คิดอย่างพระเจ้า แต่คิดอย่างมนุษย์ พระเยซูเจ้าพูดกับบรรดาศิษย์ว่า ถ้าผู้ใดอยากตามเราก็จงเลิกคิดถึงตนเอง แบกไม้กางเขนของตนและติดตามเรา ผู้ใดใคร่รักษาชีวิตของตนให้รอดก็จะสูญเสียชีวิตนิรันดร แต่ถ้าผู้ใดเสียชีวิตของตนเพราะเราก็จะพบชีวิตนิรันดร มนุษย์จะได้ประโยชน์อะไรในการที่ได้โลกทั้งโลกเป็นกำไร แต่ต้องเสียชีวิต มนุษย์จะต้องให้สิ่งใดเพื่อแลกกับชีวิตที่สูญเสียไปให้กลับคืนมา บุตรแห่งมนุษย์จะเสด็จกลับมาในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาพร้อมกับบรรดาทูตสวรรค์ เมื่อนั้นพระองค์จะประทานรางวัลแก่ทุกคนตามความประพฤติของเขา พระวาจาของพระเจ้า อย่างที่พ่อได้บอกไปแล้วว่า ชีวิตมนุษย์คนเราที่จะบอกว่าสบาย พ่อใช้คำว่า จริงๆแล้วไม่มี สบายเนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่ว่า เรารับได้หรือรับไม่ได้ สบายเป็นผลมาจะเป็นผลมาจากที่ว่าทำใจได้หรือทำใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตมนุษย์ทุกคน จะมีความลำบาก จะมีปัญหา และปัญหาในตัวเราแต่ละคนสังเกต อย่างที่พ่อบอกตั้งแต่แรกว่า เรานั้นไม่ได้ใช้บ่าเราแบก แต่เราใช้ใจเราแบก มันจึงมีคำหนึ่งที่บอกว่าหนักใจ เห็นไหมเวลาที่เราทุกข์เราจะบอกว่าหนักใจ ไม่ใช่หนักบ่านะไม่ได้หนักหัวนะครับนะแต่หนักใจ นะเราใช้คำนี้ เราหนักใจ ทุกข์เหลือเกินลำบากเหลือเกินมันแน่นมันจุกนะหลายคนจะมาพูด ถามว่าหัวใจยังเต้นดีอยู่ไหมหัวใจยังเต้นดีอยู่ แต่หาความสุขไม่ได้เลยมันหนักใจ นะหลายคนเนี่ยมีลูกนะอย่างที่พ่อบอกอาทิตย์ที่แล้วลูกไปชูสามนิ้ว <laughs> บอกแล้วเดี๋ยวนี้พอลูกไปชูสามนิ้วเสร็จลูกกลับมาบ้านลูกคุยกับพ่อกับแม่ไม่รู้เรื่อง บางคนบอกว่าพ่อแม่เนี่ยไม่รู้หรอกไม่รู้อะไรหรอก แม่ก็บอกเออแม่ก็ไม่รู้หรอก เลี้ยง ขอโทษนะ เลี้ยงมึงมาเนี่ย จนเป็นสาวเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> บอกนะแม่ใช้คำนี้นะครับหาเงินให้มึงกินมาเนี่ยเนี่ยจนป่านเนี้ยแม่ไม่รู้เรื่องหรอกนั่น ลูกเงียบครับ <laughs> นะ ใช่นะปัญหาหลายครั้งเนี่ยเราหนักใจหนักใจ และพระเยซูเจ้าก็บอกว่าจริงๆแล้วลูก ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ปัญหามันหนักหรอกลูก มันอยู่ที่กำลังของลูกมันไม่แข็งแรงพอ ปัญหามันจึงหนัก ภาระเหมือนกันเราแบกของอะไรเหมือนกัน มันจะหนักหรือมันไม่หนักบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นกับของที่แบก มันขึ้นกับกำลังของเราที่มีว่าเรามีกำลังมากกำลังน้อย กำลังมากก็รู้สึกว่าของมันเบา กำลังน้อยก็รู้สึกว่ามันหนัก ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือพยายามทำให้ตัวเองมีกำลัง ดังนั้นการที่เราสวดภาวนาเป็นประจำ การที่เรามาหาพระเจ้าเป็นประจำ พระเจ้ามาเพื่อให้เรามีกำลัง พอเรามีกำลังเนี่ยเราจะรู้สึกชีวิตเราเนี่ยปัญหามันจะลดลง แม้แต่ว่าปัญหามันเหมือนเดิมเลย แต่เราจะรู้สึกว่าปัญหามันเบาลง และบางคนเนี่ยเขาถวายปัญหาของเขาเลยนะแด่พระเจ้าเลย ไม่ใช่ถวายแค่ตัวเองถวายปัญหาแด่พระเจ้า ถวายอะไรรู้ไหมครับ ถวายลูกครับแด่พระเจ้า เอ้าบอกลูกทำไมไปถวายลูกแด่พระเจ้าลูกนี่แหละตอนนี้มันเป็นปัญหาของพ่อของแม่ไม่รู้จะทำยังไงพูดไปมันก็ไม่ฟัง พูดไปคำหนึ่งมันเถียงมาสามคำ แม่บอกไม่ไหว บอกพ่อเราจะถวายปัญหาแด่พระเจ้าใช่ไหมดีอะลูกถวายพระเอ้ย ลูกเนี่ยขอถวายลูกของลูกอะแด่พระเจ้าเลยนะพระเจ้าช่วยอบรมมันหน่อยเถอะหนูนะอบรมมันไม่ได้แล้ว เขาถวายแด่พระเจ้า และหลังจากนั้น แม่เนี่ยก็ไม่ค่อยพูดแต่ก่อนแม่เนี่ยชอบบ่นนะครับตอนเด็กๆเนี่ย ลูกก็จะบอกว่าแม่เนี่ยขี้บ่น พอโตขึ้นมาเนี่ยแม่พูดไปคำหนึ่ง ลูกพูดมาสามคำแม่เงียบ หลังจากที่แม่ถวายลูกให้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้น แม่บอกว่า ตอนเนี้ยนะ รู้สึกอยู่อย่างหนึ่ง รู้สึกเหมือนปัญหามันออกจากอก เอ้ย เอาทิ้งลูกก็เหรอ ไม่ได้ทิ้ง แต่รู้สึกว่าแต่ก่อนหนูเครียดมาก ลูกเนี่ยมาคุยกันเนี่ยมาคุยกัน คุยไม่รู้เรื่อง แต่ตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่า ลูกพูดมาเนี่ย หนูฟังได้แม้บางเรื่องหนูไม่เข้าใจบางเรื่องหนูก็ไม่ชอบแต่ลูกหนูรู้สึกว่าหนูฟังลูกพูดได้แต่ก่อนหนูขี้โมโหใจร้อนหงุดหงิด ลูกพูดมาเนี่ยหนูทนไม่ได้หรอก แต่ตอนเนี้ยตั้งแต่ถวายปัญหา <laughs> ขอโทษนะเขาพูดนะครับถวายปัญหาให้พระเจ้าปรากฏว่าหนูกับลูกอะ คุยกันรู้เรื่อง เออ เราก็บอกว่าก็ถูกต้อง เพราะเมื่อเราถวายลูกของเราแด่พระเจ้า พระเจ้าก็ช่วยเหลือลูกของเราได้ มันทำให้ใจของลูกของเรา ซึ่งแต่ก่อนลูกของเราเนี่ยแคบ เด็กปัจจุบันเนี่ยสวดน้อย เพราะสวดน้อยเนี่ยเหมือนคนกินน้อย คนกินน้อยเนี่ยกระเพาะเนี่ยมันจะเล็กลงเล็กลงเล็กลง ใจของเราถ้าเราสวดน้อย เราหาพระเจ้าน้อย ใจของเรามันจะเล็กลงเล็กลงเล็กลง คล้ายๆกระเพาะเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่มีปัญหาอะไรขึ้นมาใจดวงเล็กๆดวงเนี้ยมันรับได้ไม่หมดหรอก มันรับไม่ได้ เขาเรียกว่าใจแคบ พอใจแคบเนี่ยเล็กๆมันจะคิดถึงใครได้ ก็คิดถึงได้แต่ตัวเองไง นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าบอกว่าลูกจงมาหาเราเถอะ จงแบกกางเขนของลูกตามเรามา มีบางคน พอ นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยไม่เห็นจะดีขึ้นมาเลย ขอลาออก ขอลาออก ลาออกจากการเป็นคริสต์ บอก แล้วมันลาได้ไหมล่ะเนี่ยลาออกจากการเป็นคริสต์อ่ะ เราเป็นลูกอ่ะมีพ่อมีแม่แม่หนูขอลาออกจากการเป็นลูกของแม่ได้ไหม ไม่ได้ ล้างบาปแล้วก็เหมือนกันเรามีพระเจ้าเป็นพ่อ เราจะมาลาออกจากพระเจ้าเป็นลูกพระเจ้าไม่ได้ ลูกอาจจะบอกว่าแต่นี้ต่อไป ลูกไม่เป็นลูกของแม่แต่ยังไงมันก็เป็น และแม่ก็จะบอกว่ายังไงลูกก็เป็นลูกของแม่นั่นแหละมันลาออกกันไม่ได้ลูกไม่ได้เป็นนักเรียนคริสตชนเหมือนกัน ลาออกจากการเป็นคริสตชนไม่ได้ ต่อให้ลูกไม่เป็นคริสต์เลยแต่การที่ลูกถูกเจิมด้วยน้ำมันบนศีรษะมันบ่งบอกเลยว่าลูกน่ะเป็นลูกของใคร ปรากฏเขาก็ขอลาออกจากการเป็นคริสต์ คนจะลาออกจะไปห้ามอะไรได้เอ้าเออเออเดี๋ยวสวดให้นะครับ ลาออกไป ก็พอสมควรนะแต่ก็ไม่ถือว่านานมาก กลับมาใหม่ พ่อ เราก็ถามเป็นไง ออกจากคริสต์ไปแล้วสบายดีไหม พ่อ ผัวทิ้งฮะผัวทิ้งแต่ก่อนผัวยังอยู่ด้วยออกไปผัวทิ้ง อ้าวทำไมอ่ะ ไม่รู้ ทำไมมันทิ้งไม่รู้ นะเนี่ยหนูลำบากมากเลยอ่า เออมาหาพระนะพระยังรักหนูอยู่ อ้าวก็หนูลาออกไปแล้วอ่ะพระยังจะเอาหนูเหรอหนูเป็นลูกหนูไม่ใช่เป็นลูกจ้างหนูมาเถอะมาเถอะมาวัดนะมาหาพระนะแกก็มานั่งสวดนะมานั่งแล้วก็เริ่มมาวัดปกตินะครับ ไปไปมามา แกก็บอกว่าพ่อ ผัวหนูกลับมาแล้วนะ เออจงเจริญ <laughs> บอกนะอ่ะอ่ะที่อ่ะอ่ะอ่ะเขาเรียกอวยพรนะเออดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะเห็นป่ะมาหาพระพระก็ให้กลับมานะ เขาก็เงียบไปนะแต่สิ่งที่พ่อต้องการก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าอะไร พระเป็นเจ้าเนี่ยไม่เคยคิดร้ายกับลูกเลยแม้แต่นิดเดียว แต่บางครั้งเพราะใจเราที่มันเล็กไงเราจึงเอาแต่ใจตัวเอง เราคิดว่าพระจะต้องให้เราอย่างนั้นให้เราอย่างนี้ทำไมไม่ให้ โกรธนะ โมโหนะดูสิแค่เนี้ยขอนิดๆหน่อยๆก็ไม่ให้ ไม่ได้ขอรางวัลที่หนึ่งซะหน่อยขอที่สองเองแค่เนี้ยก็ไม่ให้ ถ้าขอรางวัลที่หนึ่งจะไม่ว่าเลยอ่าอันนี้พูดเองนะครับนะ แต่บางคนเนี่ยพอใจมันแคบไงพอมันแคบมันก็เริ่มที่จะคิดถึงเอาแต่ใจตัวเอง คือเขาไม่ได้คิดเถียงพระเจ้าเถียงแม้กระทั่งพ่อทั้งแม่นะก็ก็เถียงธรรมดานะครับเพราะใจเขาแคบนะ นั้นพอใจแคบอะไรนิดอะไรหน่อยไม่รู้จะว่าใคร ก็ว่าพระเจ้า แทนที่จะว่าตัวเองไม่ว่าว่าพระเจ้า ถามพระเจ้าโกรธไหมจำไว้นะพี่น้องนะ พระเจ้าไม่ใช่คนโกรธง่ายพระเจ้าเป็นพ่อเราแม่เรา พระเจ้าสงสารลูกพระเจ้าเข้าใจลูก ว่าลูกนั้นใจลูกนั้น แคบไปหน่อยหนึ่งเล็กไปหน่อยหนึ่ง แล้วจะทำยังไงล่ะ ลูก ถ้าลูกอยากใจกว้างลูกอยากมีความสุข ลูกอยากแบกกางเขนที่มีอยู่ในชีวิตสบายขึ้น ลูกแบ่งเวลาให้พระสักหน่อย แบ่งเวลาให้พระเนี่ย สวดเนี่ยใช่คือมีเวลาสวดกับพระ แต่พ่ออยากให้ลูกนั้นได้มีโอกาสคุยปัญหากับพระบ้าง หลายคนเก็บปัญหาไว้คนเดียวไม่เคยคุยปัญหากับพระเลย เรามีปัญหาอะไรเราคุยกับพระเถอะนี่คือวิธีการถวายปัญหาให้กับพระ อย่างหนึ่ง เรามีอะไรเราคุยกับพระ นะลูกนะ มีเวลาให้เวลาไม่ต้องรีบนะครับให้เวลากับพระ แล้วเอาปัญหาที่เรามีเนี่ยคุยกับพระพระองค์มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนู้น คุยกับพระ นะครับ รับประกันทุกคำพูดที่พูดออกไปพระได้ยินหมดเลย ลูกอย่าบอกว่าสิ่งที่ พูดไปอ่ะพระไม่ได้ยินหรอกลูกเป็นคนบาป ไม่จริงครับ อันนี้ไม่จริง อย่าใช้คำนี้กับพระเจ้า พระเจ้าเสียใจ เมื่อลูกมีเวลาให้กับพระ แล้วบอกกับพระองค์ว่าพ่อ เรียกพระเจ้าว่าพ่อนะ พ่อแนะนำนะครับ เพราะเราเป็นลูกนะครับ เราเรียกพระเจ้าว่าพ่อ เราเรียกพระเจ้าว่าแม่ เอ้ย เราเรียกแม่พระว่าแม่นะ แม่พระ เอ่อ เพราะอธิบายเพิ่มนิดหนึ่ง แม่พระเนี่ยคือภาพสะท้อนของพระเจ้าที่เป็นผู้หญิง พระเจ้าเป็นทั้งชายทั้งหญิงนะครับ จริงๆพระองค์ไม่มีเพศ แต่บางทีเรามองเห็นพระเจ้ามีลักษณะผู้ชาย แต่จริงความเป็นผู้หญิงของพระเจ้าก็มีเต็มเปี่ยมเช่นเดียวกัน และแม่พระนี่แหละที่สะท้อน แม่พระไม่ใช่พระเจ้า แต่แม่พระสะท้อนความเป็นผู้หญิงของพระเจ้าออกมาจนหมดสิ้น ดังนั้นถ้าบอกว่าแม่พระอ่อนหวานอย่างไร พระเป็นเจ้าอ่อนหวานยิ่งกว่านั้น ดังนั้นเราเรียกพระเจ้าว่าพ่อหรือแม่ก็ได้ ถ้าเราจะเรียกพระเจ้าว่าแม่ก็ได้ เรียกแม่พระว่าแม่ และคุยกับพ่อกับแม่ของเราฝ่ายจิต แม่ พ่อใจลูกเนี่ยรู้สึกหนักเหลือเกิน คุยเถอะ รับประกัน เวลาที่ให้กับพระเจ้าไม่มีคำว่าเสียเวลา เวลาที่เราให้พระเจ้าไม่มีคำว่าเสียเวลา พระเป็นเจ้าจะคืนกลับมาให้ลูกทั้งหมด และเป็นเวลาที่ลูกจะได้เยียวยารักษาหัวใจตัวเอง เพราะเวลาลูกป่วย ลูกก็ต้องให้เวลากับหมอ จริงไหม เวลาลูกไม่สบาย ลูกก็ต้องให้เวลาในการที่จะนอนหลับพักผ่อน ฝ่ายวิญญาณของลูกที่มันไม่สบาย มันหนัก มันทุกข์ ลูกยังจะบอกว่ามันสบายดีเหรอ มันไม่สบายหรอกลูก ดังนั้นเมื่อไม่สบายจงให้เวลากับพระเจ้าหน่อย และเดี๋ยวพระเจ้าจะรักษาให้กับลูกจนหมดเลย และจะทำให้ลูกนั้นปัญหาเหมือนเดิมไหม ปัญหาอาจจะเหมือนเดิม แต่ลูกจะมีความสุขขึ้น ลูกจะไม่รู้สึกว่าปัญหานั้นหนักเท่าไหร่ ลูกรับได้ ลูกมีความสุข พ่อยกตัวอย่าง อย่างเมื่อเช้าพ่อทำมิสซาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับ ตีห้าครึ่ง เพราะมีผู้แสวงบุญมาจากเชียงใหม่ แล้วก็มาแสวงบุญที่เชียงราย แล้วเขาจะต้องเดินทาง เขาก็เลยขอพ่อ ขอมิสซาตอนเช้าให้มิสซาหนึ่ง พ่อก็ทำตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับ พอหกโมงครึ่ง พ่อก็ไปที่สันประสัก เพื่อไปทำมิสซาอีกมิสซาหนึ่ง มิสซาอาคานะครับ พอเสร็จจากนู่นมิสซา พ่อก็มาที่นี่ต่อ และเมื่อวานนี้วันเสาร์ พ่อก็ไปทำที่ห้วยน้ำรินนะครับ พี่น้องขนาดพ่อที่คุ้นเคยกับการทำมิสซานะพี่น้องนะพ่อยังต้องขอพระเจ้า พระองค์ลูกไม่ไหวแล้วจะหลับนึงง่วงนะ ไม่ไหวขอพระพระองค์ลูกถวายนะครับ เชื่อไหมพอพ่อถวายให้พระเสร็จนะครับพระดลใจพ่อทันทีเลย บัญชาเหลือเวลาอีกสิบนาทีไปนอนเถอะนะ เชื่อไหมสิบนาทีพ่อนอนหลับได้หลับกึ๊บเลยสิบนาทีปุ๊บพ่อตื่นพ่อมาทำมิสซาพ่อหายเหนื่อยเลยนะครับมีความสุขเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งปัญหามันมีแต่พ่อก็ถวายพระนะพ่อถวายพระและปรากฏพระก็จะแนะนำพระก็จะช่วยเหลือมันทำให้ปัญหาของเรามันถูกแก้มันทำให้ปัญหาของเรามันเบา ดังนั้นพี่น้องที่รักตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่ และสังคมของเรากำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ เด็กกำลังเติบโตพร้อมกับความคิดของเขาเองความคิดที่เขาได้มาอาทิตย์ที่แล้วพ่ออธิบายไปครั้งหนึ่งขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง พ่อแม่หลายท่านสวดภาวนาไม่ได้สวดภาวนาเพื่อตัวเองเท่านั้น ต้องสวดภาวนาให้ลูกหลานของเรามากขึ้น เด็กปัจจุบันมีความรู้ เด็กปัจจุบันมีสติปัญญาแต่เด็กปัจจุบันไม่รู้จักวิธีที่จะบริหารฝ่ายจิตของตัวเอง เขามีพระเจ้าน้อยไปพอมีพระเจ้าน้อยไปเด็กที่เติบโตขึ้นมาจะมีความรู้จะใช้ความรู้เอาชนะคนอื่น แล้วไม่ฟังคนอื่น มันจะเกิดความขัดแย้งเกิดความแตกแยกแล้วจะเกิดปัญหาตั้งแต่ระดับครอบครัวเป็นต้นไป และมันจะเกิดปัญหาในระดับสังคมระดับประเทศระดับดับโลกถ้าคนมีสติปัญญาแต่ถ้าใจแคบบริหารประเทศประเทศยิ่งแย่ ดังนั้นเราเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าเราอยากให้ลูกมีความสุขเราจะต้องภาวนาให้กับลูกมากขึ้น เพื่อให้ลูกของเรามีจิตใจที่กว้างเขาจะได้มีกำลังที่เข้มแข็งที่จะแบกกางเขนที่จะเผชิญกับปัญหาได้อย่างง่ายดายและเขาจะมีความสุขง่ายเขาจะไม่เป็นคนที่สร้างปัญหาให้คนอื่นไม่เป็นคนที่สร้างปัญหาให้สังคมไม่เป็นคนที่สร้างปัญหาให้กับประเทศเป็นผลมาจากหัวใจของเขาเท่านั้นเอง ไม่ใช่เรื่องความรู้เลยไม่ใช่ แต่เป็นเรื่องของหัวใจเท่านั้นเองว่ากว้างหรือแคบ ถ้าหัวใจกว้างเขาให้เป็นนายกรัฐมนตรีหัวใจกว้างเขาจะคิดถึงคนอื่นมากมาย แต่ถ้าเขามีความรู้แต่เขาเป็นผู้นำของประเทศแต่ใจเขาแคบเขาจะคิดถึงแต่ตัวเอง ทำยังไงจะได้ตามที่ตัวเองต้องการแต่ไม่ได้คิดว่าคนอื่นน่ะเขาต้องการอะไร นี่เขาเรียกว่าใจไม่กว้างหรือใจแคบนี่ไง ปัญหาของโลกมันจึงไม่ได้เกิดจากสติปัญญา ไม่ได้เกิดจาก ครอบครัวอย่างเดียวแต่มันเกิดจากหัวใจของเราที่มันไม่ใหญ่พอ ดังนั้นพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้หัวใจของนั้นเราใหญ่ขึ้นมาได้ให้ใจของเรานั้นกว้างขึ้นมาได้ให้วิญญาณของเรานั้นแข็งแรงขึ้นมาได้ ดังนั้นจงหาพระเจ้ามากขึ้นสวดภาวนามากขึ้นมีชีวิตที่วอนขอจากพระเจ้ามากขึ้นและถวายทุกอย่างที่เรามีแด่พระเจ้ามากขึ้นพระเจ้าจะช่วยเหลือพวกเราได้เพราะพระเจ้าคือพ่อและแม่ของเรานั่นเอง พ่อกับแม่ไม่คิดร้ายต่อลูกฉันใดพระเป็นเจ้าดีกว่าพ่อแม่ของเราฉันนั้นก็ไม่เคยคิดร้ายต่อลูกของตัวเองเช่นเดียวกัน ดังนั้นต่อไปนี้ปัญหาก็ยังคงมีนะพี่น้องเนาะแต่จงตามพระเยซูเจ้านะครับคุยกับพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์บางครั้งเราจะลืมไปเลยว่าเอ๊ะเราแบกกางเขนหรือเปล่าทำไมมันเบาจังเลยนั่นไงเป็นผลมาจากที่ใจของเรามีพระเจ้าเข้าครอบครองนั่นเอง อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนและขอให้พี่น้องทุกคนเป็นคนใจกว้างมีความสุขในชีวิตด้วยพระพรของพระเจ้าเสมออาเมน ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าจากพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าแท้จากพระเจ้าแท้ อาศัยพระบุตรนี้ทุกสิ่งได้รับการเนรมิตขึ้นมา พระองค์ทรงรับสภาพมนุษย์จากพระนางมารีพรหมจารีด้วยพระอานุภาพของพระจิตเจ้า สมัยปอนทิอัสปิลาตพระองค์ทรงถูกตรึงกางเขนเพื่อเรา ทรงกลับคืนพระชนมชีพในวันที่สามตามความในพระคัมภีร์ พระองค์จะเสด็จมาอีกด้วยพระสิริรุ่งโรจน์เพื่อทรงพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตพระเจ้าผู้ทรงบันดาลชีวิต ทรงรับการถวายสักการะและพระสิริรุ่งโรจน์ร่วมกับพระบิดาและพระบุตร ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีพระศาสนาจักรหนึ่งเดียวศักดิ์สิทธิ์สากลและสืบเนื่องจากอัครสาวก ข้าพเจ้ารอวันที่ผู้ตายจะกลับคืนชีพ พี่น้องที่รักให้เราวอนขอพระเจ้าพระบิดาของเราด้วยความไว้วางใจ ให้คริสตชนทุกคนพร้อมจะสละตนและแบกไม้กางเขนของตนติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า
เพื่อสมเด็จพระสันตะปาปา ขอให้พระองค์ท่านทรงเปี่ยมด้วยพระพรของพระจิตเจ้า ทรงมีพลานามัยที่ปฏิบัติภารกิจ ในการนำพระศาสนาจักรไปสู่เอกภาพ ในความรักสันติและความเชื่อ ให้เราภาวนา เพื่อบรรดา